สวัสดีครับเพื่อนๆ EP นี้นะครับ ก็จะเป็นการประกอบมาลัยสองชายนะครับ ให้ดูสำหรับไว้เป็นมาลัยนาคก็ได้นะครับ หรือจะเป็นมาลัยบ่าวสาวก็ได้นะครับ อันแรกนะครับ ตัวหลักที่จะต้องมีก็คือตัวมาลัยกลม อันนี้จะเป็นมาลัยกลมดอกกุหลาบนะครับ ไว้สำหรับเป็นมาลัยตัวหลักสำหรับประกอบมาลัยสองชายวันนี้นะครับ หรือมาลัยคล้องคอ หรือมาลัยนาค แล้วแต่ใครจะเรียกนะครับ ขึ้นอยู่กับการใช้งานนะครับ ทีนี้มาลัยกลมที่เรามีก็คือตรงปลายสุดที่จะต้องต่อกับโบทองก็คือต้องร้อยดอกรักไว้2ดอกนะครับ นี้เราเตรียมไว้2เส้น แล้วก็อุบะนะครับ อันนี้จะเป็นอุบะ ใช้ดอกกุหลาบมอญมัดเป็นดอกขาแล้วก็ร้อยมาเป็นอุบะสำหรับหนึ่งชายหรือหนึ่งฝั่งจะเรียกยังไงก็ได้นะครับ จะใช้อุบะดู7ดอกนะครับ หรือ7เส้นนะครับ ขนาดดอกรักที่จะต่อกับมาลัยสองชายได้ก็ใส่ดอกรักประมาณ7ดอกนะครับ ถึงจะความยาวถึงจะพอดี อุบะเสร็จแล้วเราก็มีรัดข้อนะครับ อันนี้จะเป็นดอกรักร้อยเป็นซีกดอกรักล้วน แล้วก็มามัด ให้เป็นกลมสำเร็จมีช่องตรงกลางเล็กน้อยนะครับ อันนี้ก็ใช้2อันเหมือนกัน แล้วก็โบ นี้เราจะใช้เป็นโบทองนะครับ จะหาได้ตามร้านที่เขาขายอุปกรณ์แบบอุปกรณ์ขายผ้าอุปกรณ์เย็บปักถักร้อยก็มีนะครับ อย่างบุรีรัมย์นี่คือมีขายอยู่ที่ลานวันหินนะครับ มาดูขั้นตอนการประกอบนะครับตรงตูดนะครับ มันจะมีแป้นเราก็ดึงออก เดี๋ยวอันนี้ไว้ห่างๆก่อน แล้วก็เอาอุบะที่เรารวบแล้วก็มัดไว้ด้วยกันเสร็จแล้ว เอาตัวข้อดอกรัก แล้วก็ใช้เชือกที่อยู่กับอุบะสอดเข้าไป ให้มันห้อยอยู่กับอุบะ อยู่บนอุบะแบบนี้นะครับ วิธี การมัดไม่ยากนะครับ ก็นำ เชือก นะครับ มาต่อกัน มัดใส่ด้วยกันทั้งอุบะกับตัวมาลัยกลม มัดให้มันแน่นพอสมควรแต่อย่าแน่นมากนะครับ เดี๋ยว ตัวอุบะหรือตัวมาลัยมันจะขาดนะครับ ก็การมัดก็ประมาณมัดให้มันเป็นเงื่อนตายนะครับ ประมาณ2หรือ3รอบก็ได้ แล้วก็ใช้กรรไกรตัดนะครับ แล้วก็จัดให้มันเป็นระเบียบเล็กน้อย มาดูอีกเส้นหนึ่งนะครับ เราก็ทำเหมือนกันนะครับ นำข้อดอกรักมาสอดเชือกแล้วก็ไว้บน ระวังอย่าให้กลีบดอกไม้หลุดมาตามแป้นนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ มัด ตัว มาลัยกับอุบะต่อกัน มัดให้เป็นเงื่อนตายนะครับ สัก 2-3 รอบ พอตัดเชือกเสร็จเราก็สามารถเก็บงานโดยที่ สอดเชือกเข้าไปในข้อก็ได้ นี้เราได้ ตัวมาลัยแล้ว แล้วก็มาประกอบเข้ากับเชือกนะครับ วางเลย โบทองนะครับ มันจะมี โบทองสำเร็จจะมีเชือกมาให้สำหรับไว้ประกอบเข้ากับมาลัยนะครับ มัดอย่างง่ายเลย มาต่อเข้ากับดอกรัก ด้านบนที่เรา เตรียมไว้แล้ว ข้อควรระวังในการมัดนะครับ คืออย่า ตอนมัด ปมแรกอย่าให้มันแน่นเกินนะครับ เดี๋ยวดอกรักเรามันจะฉีก ดอกรักที่เราร้อยไว้มันฉีก เวลาตัดเชือกอย่าตัดให้มันชิดปมนะครับ กันไม่ให้มันหลุด เหลือระยะประมาณ1 เซนนะครับ เหลือไว้ อีกฝั่งหนึ่งก็เหมือนกันนะครับ เราก็ได้แล้วนะครับ สำหรับ มาลัยคล้องคอนะครับ ไว้ จะเป็นมาลัยบ่าวสาวก็ได้นะครับ หรือจะเป็นมาลัยนาค ลักษณะแบบนี้เขาเรียกว่ามาลัยสองชายนะครับ ใช้โบหนึ่งเส้นแบบนี้เรียกว่าหนึ่งพวง แต่จะใช้สำหรับคู่บ่าวสาวต้องทำให้ได้อีกหนึ่งพวงก็คือให้ได้เป็นอีกหนึ่งคู่นะครับ ทีนี้เมื่อเราทำเสร็จแล้วนะครับ เราจะใช้ถุง แบบนี้ เขาเรียกว่าถุงร้อนใสนะครับ ของผมใช้8 คูณ 12เอาไว้ใส่มาลัยนะครับ แล้วก็เอาถุงมาเสร็จปุ๊บเนี้ยแล้วก็พับครึ่ง แล้วก็ตัด ให้มันมีรูตรงกลางนะครับ เพื่อที่จะสอด สายโบเข้ามาได้ ทีนี้ก็เตรียมสายโบมา สายโบเราต้องกะให้ได้ว่า ในส่วนที่เราพับมันอยู่ ตรงกลางพอดีแล้วก็สอด โบเข้าไปนะครับ ให้มันโผล่ออกด้านบน ของถุง แล้วทีนี้เราก็ดึง ถุง ลงมาให้มัน ปิดกับตัวมาลัยเรา ให้มันได้พอดีนะครับ แค่นี้ เราก็ได้งานสำเร็จพร้อมไปส่งลูกค้าแล้วนะครับ เราสามารถเก็บ ได้ในตู้เย็นในถังน้ำแข็งก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ได้มาลัยสวยๆ พร้อมให้ส่งลูกค้าแล้วนะครับ ฝากเพื่อนๆนะครับ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ช่อง DIY Baysri ด้วยนะครับ ท่านใดที่ต้องการ ติดต่องานอยากได้มาลัยสวยๆสอบถามเข้ามาได้นะครับ ในเฟซร้านทิชานัน Baysri นะครับ ในนั้นจะมีข้อมูลการติดต่อถ้า ทักมาแล้วไม่มีคนตอบก็สามารถโทร มาตามเบอร์ที่ให้ไว้ในเฟซเลยนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมรับฟังนะครับ